GL60 Smart Sunvibe Grow Light อีกหนึ่งตัวช่วยปลูกพืชในบ้านที่คนรักต้นไม้ต้องมี ด้วยดีไซน์ที่ยืดหยุ่น ปรับมุมได้ถึง 270 องศา และหมุนได้ 360 องศา ยืดปรับระดับความสูงได้ตั้งแต่ 4 ถึง 72 นิ้ว โหมดควบคุม 2 แบบ สามารถควบคุมผ่าน Smart App และรีโมทคอนโทรลทำให้ง่ายต่อการดูแลต้นไม้ในบ้าน แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ที่บ้านก็สามารถควบคุมผ่าน Smart App ได้ หมดกังวลว่าต้นไม้จะได้รับแสงไม่เพียงพอ แผงควบคุมระบบแม่เหล็ก มาพร้อมกับโหมดการปลูก 2 แบบ ไฟปลูกยังสามารถปรับระดับความสว่างได้ถึง 8 ระดับ เพื่อให้เหมาะกับพืชแต่ละชนิด หรือแต่ละช่วงการเติบโตที่ต้องการแสงที่แตกต่างกัน โหมดปลูกทั้ง 2 แบบได้แก่ Veggie and Herb สำหรับผักและสมุนไพร หรือว่าจะเป็น Fruit and Flower สำหรับไม้ผลและดอกไม้สะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วยฟีเจอร์การตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ มั่นใจได้ในอายุการใช้งานที่ยาวนาน เพราะมีระบบ Cooling System ที่ช่วยระบายความร้อนสะสมได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาพร้อมกับระบบจ่ายไฟที่แยกส่วนกันทำให้มั่นใจในมาตรฐานความปลอดภัย Grow Smarter Harvest Better เริ่มต้นการปลูกที่เหนือกว่าไปกับ LetPot กันครับ